สวัสดีครับ ก็มาอยู่กับช่องบ้านๆรีวิวบายฮอนเองครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะมา อัปเดตรถนะครับ <laughs> อัปเดตรถเจ้าน้องฟ้าใสของเรานะครับ หลังจากทำเครื่องเสร็จมาแล้วประมาณ 5 วัน 5-6 วันแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้เอาไปขี่ใช้งานนะครับ สภาพประมาณนี้เลย ก็ว่า หลังจากที่เอาไปทำเครื่องเสร็จแล้วก็ลองขี่แล้วรถมัน มีอาการ ดีดๆเด้งๆยังไงไม่รู้ครับ มันดีดๆเด้งๆยังไงไม่รู้ขี่ไป ข้างหลังมันเด้ง ข้างหลังมันเด้ง ข้างหน้ามันก็กดต่ำเนาะ เดี๋ยวอาการตอนนี้ ก็ ที่น่าจะต้องทำนะ ระบบเบรกนะครับ เบรกหน้า มันเบรกไม่อยู่แล้วอะ เบรกหน้าไม่อยู่ ถ้าเบรกหมดแล้ว อันนี้มันโค้งต่ำๆหน่อย แสดงว่ารถน่าจะเอาไปล้มมาแน่เลยผมว่านะ มันต่ำ มันต้องขึ้นอยู่สูงๆอีกนิดนึงเนาะ เวลากำเบรกมันกำยากมันต่ำ แล้วก็เบรกไม่อยู่ แล้วก็เบรกฝืดๆอะไม่รู้ว่า เนี่ยมีเสียงด้วย เป็นเสียงอยู่ข้างล่าง ตามสุดแล้วนะ แต่เบรกไม่อยู่สาย เบรกนี่ ไม่แน่ต้องเปลี่ยนนะ เพราะว่ามันฝืด โช้คหน้าก็ ตายแล้ว นี่ครับ ร่องรอยของน้ำมันที่มันเยิ้มออกมา ไม่รู้ว่าแกนโช้คมันจะเป็นรอยหรือเปล่า เพราะว่าที่บ้านใช้แบบ ว่าไม่ได้ซ่อมแน่ๆเลย ใช้อย่างเดียว แต่เบรกหลังนี่ รู้สึกว่าจะเบรกอยู่ดีด้วย ยังดีอยู่ เขาคงใช้เบรกหลังเป็นหลักแล้วครับ แต่ว่าถ้ามาอยู่กรุงเทพหรือปริมณฑลเนาะ ตอนนี้ผมอยู่สมุทรปราการ ถ้าจะเอาเฉพาะเบรกหลังอย่างเดียว บางทีมันเอาไม่อยู่นะครับ รถมันต้องใช้ร่วมกันเลยทั้งเบรกหน้าเบรกหลัง สงสัยต้องซ่อมเบรกหน้าก่อน แล้วก็ ชุดสเตอร์ โซ่นะครับ แหลมแล้ว ยังไม่ได้ดูของอันหน้าเป็นยังไง แต่เห็นข้างหลังแหลมแล้ว เวลาขี่ไปนี่มันเหมือนกับมันจะปีนนะครับ มันจะปีนโซ่อะมันไม่ลงร่อง มันจะดังกึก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 ตลอดเลย แต่ยางยังดีอยู่นะ ดอกเต็มเลย แต่ว่าแตกลายงาแล้ว แต่ก็คิดว่าน่าจะ ใช้ได้อยู่ อาจจะไม่สวย ลายยางไม่สวย แล้วก็ เดี๋ยว แบต ไม่มีเนาะ แบตไม่มี เปิดแล้ว แต่เวลาวิ่งไฟขึ้นอยู่ ติดทุกดวง ไมล์ขึ้น ความเร็ววัดรอบขึ้น แต่น้ำมัน ไม่รู้ขึ้นหรือเปล่า เกณฑ์น้ำมันนะครับ สวิตช์ไฟต่ำไฟสูงใช้ได้ ไฟเลี้ยวใช้ได้ แต่น่าจะใช้ได้ โช้คใช้ได้ สวิตช์ไฟหน้าใช้ได้ แต่มันเก่าแล้วอะ ผมไม่รู้ว่าของเทียม กับของแท้อะ ผมจะใช้อันไหนดี ระหว่าง ใช้ของเทียมให้มันดูสีใหม่ๆ หรือว่าใช้ของแท้แบบนี้ซีดๆ หรือว่า มัน ถอดไปพ่นสีได้ แต่ก็ยังดี เดี๋ยวมาลองฟังเสียงเนาะ ยังสตาร์ทติดหรือเปล่า ทำเครื่องแล้วไม่ได้ใช้มา 5-6 วัน โอ้โห แรงอัด ยังใช้ได้นะครับ เดี๋ยวลองบีบแตร แตรก็ยังดังนะครับ ก็ระบบไฟ ถือว่าสมบูรณ์นะ เปิดไฟก่อน ไม่ติด ติด ไฟต่ำขาด ติดแต่ไฟสูง มีใครเคยใช้เป็น LED บ้างไหม ตัวนี้ครับ ถ้าเราโมเป็นหลอด LED โห ควัน ควันเยอะไปหรือเปล่าครับ ดูหน่อย ผมว่าควันเยอะไปนะ โอโต้ลูปมันน่าจะเยอะไปอ่ะ อย่างกับเครื่องพ่นยุงเลย อาจจะต้องเบาหน่อยเนาะ ผมว่า โอโต้ลูป จะว่าโอโต้ลูป หรือน้ำมันค้างท่อก็ไม่น่าจะใช่นะ แล้ว ใครรู้วิธีเบาโอโต้ลูปบ้างครับ ปรับ โอโต้ลูป ลดลงนะครับ บอกวิธีหน่อยนะครับว่าลดยังไง เดี๋ยวขอถามเพื่อนๆหน่อยครับว่า ผมน่าจะทำตรงไหนก่อน ถ้าจะเอารถไปใช้งานนะ ใส่แบตก่อนแล้วไปใช้งานดี หรือว่าเปลี่ยนสเตอร์โซ่ก่อน หรือว่าทำโช้คหน้าก่อนดีครับ แล้วก็เบรก หรือว่าทำโช้คหน้าแล้วก็เบรกพร้อมกันทีเดียวเลย ทำไปก่อน ระบบไฟนี่ก็สำคัญนะครับ ไฟเลี้ยว รถวิ่งใน กรุงเทพ ขอสังเขปนะควัน อุ้ยตายแล้วควัน ขโมง ส่วนสีก็ น่าจะเป็นอันดับสุดท้ายเนาะที่จะทำ เบื้องต้นเราขี่แบบแห้งๆแบบนี้ไปก่อนก็ได้ แต่ว่า น่าจะต้องทำให้มันวิ่งให้ดีก่อนนะครับ โอเคก็ฝากเพื่อนๆแนะนำหน่อยนะครับ ผมน่าจะเริ่มทำอะไรก่อน เพื่อให้รถเอากลับมาวิ่งใช้งานได้ ปกติ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ แล้วก็จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตรถน้องฟ้าใสนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ